ไม่มีใครรู้ว่า พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนเตรียมตัวได้ เงินสำรองฉุกเฉิน การโอนย้ายความเสี่ยง สิ่งที่ทุกบ้านต้องมี สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนคุณคิดเรื่องสำคัญมากๆเลยครับ สองเรื่องด้วยกัน ที่จะช่วยปกป้องครอบครัวเราได้จริงในวันที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน กับการโอนย้ายความเสี่ยง เรามักตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัวนะครับ แต่ลืมเตรียมกันชนชีวิตไว้รองรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และเชื่อไหมครับ ปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ไม่มีรายได้นะครับ แต่คือไม่มีเงินสำรองแม้แต่สามเดือนของค่าใช้จ่ายครับ ถ้ารถเสีย ถ้าป่วยเข้าโรงพยาบาล ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ถ้าถูกเลิกจ้างกระทันหัน ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเหล่านี้สามารถทำให้ครอบครัวล้มได้ในพริบตาเลยครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย จึงเป็นรากฐานที่ทุกบ้านควรมีนะครับ แต่ความจริงก็คือว่าแม้จะเก็บเงินสำรองไว้แล้วเนี่ยชีวิตก็ยังมีความเสี่ยงบางอย่างที่เก็บเงินอย่างเดียวไม่เพียงพอละครับ เช่น ค่ารักษาพยาบาลหลักๆ หรือภาระใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อเราไม่อยู่ และนี่คือเหตุผลที่เราต้องโอนย้ายความเสี่ยง ไม่ใช่เราแบกความเสี่ยงไว้คนเดียวนะครับ แต่เปลี่ยนจากการจ่ายเองทั้งหมดไปเป็นบริษัทประกันจ่ายแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาล อุบัติเหตุ ภาระรายได้เมื่อเราหยุดทำงาน ภาระบ้าน รถ หนี้ของครอบครัว การโอนย้ายความเสี่ยงก็คือเครื่องมือที่คนฉลาดทางการเงินใช้เพราะมันช่วยให้เรานะให้เงินสำรองของเรายังอยู่ และครอบครัวก็ยังรอด ในวันที่เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ เหตุฉุกเฉินไม่เคยถามเราก่อนว่าจะพร้อมไหม แต่เราตัดสินใจได้ว่าจะเตรียมตัวหรือไม่ ถ้าคุณอยากให้ครอบครัวปลอดภัย ไม่ต้องกังวลว่าวันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และส่งต่อให้คนที่คุณรักนะครับ ความรู้เล็กๆแบบนี้เนี่ยปกป้องทั้งชีวิตได้จริงเลยครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ